ฮัลโหลน็อต เมียแกไปขอเงินจากทางบ้านเขาได้หรือยังนะฮะ เมื่อกี้พยาบาลเขามาทวงแล้วนะ เขาบอกว่าแม่แกน่ะอาการหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ มันรอไม่ไหวแล้วนะน็อต
ตองเขากลับไปนานแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลย สงสัยคงไม่ได้แล้วล่ะครับ ตอนนี้แม่ก็กำลังรอเงินผ่าตัดอยู่ด้วย ถ้าไม่มีทางออกอื่นเนี่ย คงต้องให้น้องขายบ้านแล้วล่ะครับ
อะไรน็อต แกพูดอะไร จะไปขายบ้านน้องชายแกได้ยังไง แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าบ้านหลังนั้นอะซื้อมาเพื่อให้น้องชายแกใช้เป็นเรือนหอแต่งงาน จะมาขายมั่วๆได้ยังไงเนี่ย
งั้นน้ามีทางออกอื่นไหมล่ะครับ
มีสิ น้าเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ดีกว่านี้แล้วล่ะ
งั้นน้าก็อย่ามัวแต่พูดอ้อมๆเลยครับ พูดออกมาเถอะครับ
มันจะยากอะไรน็อต แกก็ไปขอเงินจากพ่อตาแม่ยายแกสิ แกอย่าลืมนะ ว่าแกเป็นลูกเขยเขาอะแล้วอย่างเขาก็มีลูกสาวคนเดียว เขาไม่กล้าปฏิเสธแกหรอกน็อต แล้วพอได้เงินมาละ แกอยากจะคืนหรือไม่คืน ทีเนี้ยมันก็เรื่องของแกละ
น้าพูดอะไรออกมา ผมไม่มีหน้าไปขอเพิ่มหรอกนะครับ ตอนแต่งงานน่ะครอบครัวของเราให้สินสอดตองแค่ 36,000 ขนาดทองยังซื้อให้ไม่ครบเลย ทางครอบครัวของตองพ่อแม่ตองก็ซื้อรถให้ ผมไม่กล้าไปขอเขาหรอกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันสำคัญต่างๆผมก็ไม่เคยไปหาพวกเขาเลย แล้วแบบนี้เขาจะยอมให้ผมยืมเงินหรอ
เขาก็คงจะดูถูกเรานั่นน่ะนะ ที่บ้านเราจน เขาก็เลยรังเกียจเราไม่อยากช่วยเหลือเราไง นี่แหละนะ คนเราเขาบอกว่าจะเห็นท่าแท้กันก็ตอนที่ลำบากนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย แกรู้หรือยังว่าพวกเขาเป็นยังไงอะ
น้าอย่าพูดแบบนั้นเลยครับ
นี่น็อต เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของแกหรอกนะ มันเป็นความผิดของเมียแก ถ้าเกิดว่าเมียแกมันรักแกจริงอะเขาคงจะไม่นิ่งเฉยดูดายแบบนี้หรอก แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกนิ่งเฉยแบบเนี้ยถ้างั้นอะเราก็ไม่ต้องสนใจเขาเหมือนกัน น็อตเชื่อนะเถอะ แกไปขายบ้านหลังนั้นเถอะ ถึงแม้ว่าบ้านหลังนั้นอ่ะมันจะเป็นสินสมรสของพ่อแม่ยายตอง แต่แกอย่าลืมนะน็อตว่าบ้านหลังนั้นอ่ะแกก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเหมือนกัน แกขายไปเลย แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันคนละครึ่ง แค่นี้ก็จบแล้วปะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ บ้านนั้นน่ะพ่อแม่ตองเขาออกเงินให้เต็มจำนวน ครอบครัวเราไม่ได้ช่วยออกเลยสักบาท ถ้าเกิดขายไปจริงๆเนี่ย แล้วผมจะไปอยู่ไหนครับ จะให้ผมไปนอนข้างถนนเหรอ
น็อตฉันถามจริง นี่แกแกล้งโง่ หรือว่าแกโง่จริงฮะ แกอย่าลืมนะว่ายายตองเป็นลูกสาวคนเดียว แกคิดว่าเขาจะยอมปล่อยให้ลูกสาวเขาไปนอนข้างถนนหรือไง น็อตน้าจะบอกแผนให้นะแกก็ไปกดดันแล้วก็โยนความผิดให้เขาเลยไงแล้วถ้าเกิดว่าเขาทนไม่ไหวยังไงอ่ะเขาก็ต้องขายบ้านหลังนั้นให้แกอยู่ดีเชื่อน้าเถอะนะ
ฟังดูก็มีเหตุผลนะครับ แต่ผมกลัวว่า ถ้าขายไปอ่ะ บ้านนั้นนะมันเป็นเขตติดโรงเรียนดีๆเลยนะครับถ้าไม่มีบ้านอ่ะผมกลัวว่าลูกผมจะไม่ได้เข้าเรียนอ่ะ
แกจะคิดมากทำไมถ้าเกิดว่ายายตองมันรักลูกจริงๆอ่ะยังไงอ่ะมันก็ต้องหาทางออกอยู่แล้วล่ะต่อให้ต้องย้ายไปเรียนต่างจังหวัดแล้วมันยังไงไม่เห็นเป็นไรแกนี่คิดมากเกินไปแล้วนะว่าเนี่ย
นะครับ บ้านแถวบ้านตองอ่ะโรงเรียนมันไม่ค่อยดีครับผมเป็นห่วงอนาคตของลูกผม
แกนี่มันคิดวิตกไปเองเลยนะคนมันเก่งอ่ะอยู่ไหนมันก็รุ่งทั้งนั้นแหละวิธีเนี้ยมันจะทำให้ตองน่ะยอมเอาเงินออกมาช่วยแกนะน็อต แล้วอย่างน่ะตอนนี้แม่แกป่วยหนักนะแกจะยอมทนเห็นแม่แกน่ะทุกข์ทรมานได้เหรอแล้วที่สำคัญแกอย่าลืมนะว่าน้ากับแม่น่ะเลี้ยงเรามายังไง วิธีเนี้ยมันจะช่วยลดภาระให้แกนะน็อต
นะ งั้นน้าจะหาคนซื้อง่ายๆได้ยังไงครับ
แกไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เรื่องคนซื้อน่ะน้าจัดการไว้แล้ว มีคนรอซื้อบ้านหลังนั้นแน่นอนถ้าเกิดว่าขายน่ะแกได้เงินชัวร์
ใครครับ
ก็น้องชายคนเล็กแกไงน็อตตอนนี้เขากำลังหาบ้านแต่งเมียพอดี ดีกว่าไปให้คนอื่นนะ
แล้วราคาอะไรครับตอนแรกกับพ่อแม่ของตองเขาซื้อไว้1,200,000ตอนนี้ราคาบ้านเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นถึง2,300,000แล้วนะครับถ้าจะขายตอนนี้ผมอยากได้ประมาณ1,800,000นะครับ
ไม่ได้นะเขาสู้ได้เต็มที่แค่1 ล้านเองแกแค่เตรียมเอกสารแล้วก็มาเซ็นทุกอย่างก็จบแล้วน็อต
โอเคครับ ไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วผมคงไม่มีทางเลือก ก็ได้ครับ
ดีมากน็อต รีบจัดการเลยนะ ไม่เป็นไรนะพี่ ฉันกำลังหาวิธีช่วยพี่อยู่
พี่น็อต ตองไปยืมเงินจากที่บ้านมาแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้ตองจะไปจ่ายเงินที่โรงพยาบาลน่ะแต่พยาบาลก็บอกว่ามีคนจ่ายไปแล้วแล้วตอนที่ตองจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านน่ะตองก็ไขกุญแจเข้าบ้านไม่ได้เลยอ่ะพี่เปลี่ยนกุญแจเหรอคะหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไหนๆตองก็รู้แล้วอ่ะงั้นพี่จะบอกให้ตองฟังนะ คือพี่ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยเมื่อวานตองอ่ะไปยืมเงินที่บ้านตองช้าพี่ไม่มีทางเลือกพี่ก็เลยเอาบ้านไปขายในราคาที่ถูก
อะไรนะคะ ขายบ้าน พี่ขายบ้านไปได้ยังไงอะบ้านหลังนั้นอะพ่อแม่ตองเป็นคนซื้อให้นะทำไมพี่ถึงได้ขายโดยที่ไม่ถามตองก่อน
ตองพี่ไม่มีทางเลือกจริงๆ คือตอนนี้ตองก็รู้ไม่ใช่หรอว่าแม่พี่อ่ะเขาจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเลย มันเป็นเพราะว่าตองต่างหากไปยืมเงินที่บ้านช้า พี่เลยต้องขายบ้านไปก่อนไง
พี่น็อตเรื่องขายบ้านมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากทำไมพี่ถึงไม่ถามตองก่อนแล้วขายบ้านไปแบบเนี้ยเราสองคนจะไปอยู่ที่ไหนอะ
จะให้พี่ไปถามหรือไปบอกตองทำไมอ่ะบอกไปตองก็ช่วยอะไรไม่ได้ถึงบอกไปอ่ะตองก็ไม่ยอมอยู่ดีเข้าใจปะ ตองอ่ะบีบบังคับให้พี่ต้องทำแบบนี้พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆตอง
พี่นี่มันคิดถึงแต่ตัวเองจริงๆเลยนะ พี่เคยคิดถึงลูกบ้างไหม ขายบ้านไปแบบเนี้ย ลูกจะไปอยู่ที่ไหน จะไปโรงเรียนยังไง พี่คิดถึงอนาคตลูกบ้างไหม
เรื่องเนี้ยพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เป็นเพราะว่าตองอ่ะต้องคิดหนักกว่าพี่แน่นอน ถ้าตองอยากให้ลูกมีบ้านอยู่อ่ะ ตองก็กลับไปหาพ่อแม่ตอง ให้พวกเขาซื้อบ้านหลังใหม่ให้สิ ถ้าพวกเขาไม่ยอมเนี่ย ตองก็พาลูกกลับไปเรียนที่บ้านนอก หรือบ้านเกิดของตองก็ได้ ที่นั่นน่ะโรงเรียนมันก็ดีนะ
นี่พี่คิดอะไรอยู่ฮะ พี่ยังเห็นพ่อแม่พี่เป็นคนในครอบครัวเลย แล้วพี่เคยมองลูกเป็นคนในครอบครัวบ้างไหม แล้วแบบเนี้ย พี่ยังจะมีหน้ากลับไปบอกลูกไหมว่าพี่เป็นพ่อที่ดีอ่ะ พี่รีบไปเอาบ้านคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ตองจะหมดความอดทนไปมากกว่านี้
ตองมาพูดอะไรตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว บ้านเนี่ยถูกขายไปในราคา1 ล้าน แล้วก็เซ็นสัญญาไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าจะมายกเลิกตอนนี้ เราเองต้องจ่ายค่าปรับเป็น2 เท่าเลยนะ มันไม่คุ้มหรอก
บ้านเนี่ยมันราคาตั้ง2 ล้านนะ พี่ขายไปล้านเดียวเหรอ อย่างนี้พ่อแม่ตองขาดทุนมากเลยนะพี่น็อต
ก็ได้เงินมาตั้ง1 ล้าน หากค่ารักษาค่าพักฟื้นของแม่พี่ ยังเหลือเงินตั้ง750,000แล้วพี่ก็แบ่งเงินเอาไว้ให้น้องชายพี่ไอโอ เป็นค่าสินสอด500,000ยังเหลือเงินอีกต้อง250,000ตองก็เก็บไปสิ
อะไรนะ พี่พูดบ้าอะไรของพี่ฮะ นี่ทำไมเงินที่ได้จากการขายบ้านเนี่ย มันจะต้องเอาไปให้น้องชายพี่แต่งงานด้วยฮะเล่าจริงๆเนี่ยตองว่าเอาบ้านน้องชายพี่ไปขายมันน่าจะเหมาะกว่านะ ไอ้บ้านนั้นเนี่ยพี่เป็นคนเอาเงินเดือนพี่ไปซื้อไม่ใช่หรือไงทำไมมันต้องเป็นบ้านเราด้วยอ่ะ พี่น็อต พี่เคยเห็นตองกับลูกมีค่าในสายตาพี่บ้างไหม
ตองอย่าโกรธไปเลยนะ ถ้าเมื่อวานน่ะตองไปยืมเงินมาได้เร็วอ่ะพี่ก็คงไม่ต้องขายบ้านหรอก มันเป็นเพราะว่าตองเองนั่นหากช้า
นี่พี่เลิกพูดเอาดีเข้าตัวสักทีได้ไหม ที่ผ่านมาพี่ก็เอาเงินเดือนพี่ให้แม่เก็บตลอด แล้วพี่ได้อะไรบ้าง แม่พี่เนี่ยเขาเอาเงินพี่ไปให้น้องตลอด แล้วไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไรเขาไม่เคยขอน้องพี่เลย เขาขอพี่มาตลอด แม่พี่อ่ะเขาเข้าข้างน้องพี่ขนาดเนี้ย พี่ยังคิดอีกเหรอว่าตัวเองสำคัญนะฮะ
นี่ตองอย่ามาทำให้พี่กับแม่ทะเลาะกันนะ เพราะยังไงพี่กับแม่เราสองคนรักกันดี และพี่ก็เป็นพี่ชาย พี่ก็ต้องช่วยเหลือน้องมันเป็นเรื่องปกตินี่ ตองอ่ะแค่หาเรื่องโวยวายเพราะว่าตองไม่ชอบครอบครัวพี่ใช่ไหมล่ะ
พี่ฟังเอาไว้เลยนะ พี่ไปเอาบ้านคืนมาให้ได้ ไม่งั้นตองจะแจ้งตำรวจ
นี่ตองขู่พี่เหรอ ในโฉนดอ่ะมันก็มีชื่อพี่เหมือนกัน พี่เองก็มีสิทธิ์ตัดสินใจ ยังไงตอนนี้เงินก็อยู่ที่พี่แล้ว งั้น เราจบไว้แค่นี้นะ
ดี ถ้าพี่จะใจร้ายกับตองขนาดนี้ก็ได้ ต่อไปเนี่ย พี่ก็อย่าหาว่าตองใจร้ายกับพี่ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวตองจะหาวิธีเอาทุกอย่างคืนมาเอง ฮัลโหลค่ะ ทนายนัทคะ ฉันรบกวนคุณเนี่ยช่วยดำเนินการฟ้องสามีฉันให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็จัดการให้เต็มที่ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลนะคือตอนเนี้ยคือตองมาฟ้องหย่ากับผมแล้วอะตอนนี้ผมจะไปอยู่ที่ไหนอะเงินผมก็ให้แม่ให้น้าหมดแล้วด้วยอะ นะ นะ นะนะนะผมยังพูดไม่จบนะนะ เอ้ย เอ้ย จะทำไงดีวิจะไปอยู่ไหนวะ
การช่วยคนอื่นจนเกินกำลัง สุดท้ายตัวเองก็จะไม่เหลืออะไร
ไปซักผ้าให้ฉันด้วย ผ้าฉันเต็มตะกร้าไปหมดแล้ว <laughs> แกนี่นะต้องให้ฉันคอยสั่งตลอดเลย
พี่นัทนี่มายเป็นน้องนะ มายไม่ใช่คนใช้ของพี่นะ
นัทเขาเป็นพี่แกนะแกก็ต้องทำให้พี่สิ
ความรักมันเกี่ยวอะไรกับซักผ้าให้อ่ะ
แม่แม่ กลับมาแล้วมาดูนี่สิ
ไม่แกกลับมาจากโรงเรียนน่ะแกทำไมต้องเสียงดังโวยวายด้วยฮะ
แกเอ้ยวันนี้รอดไปได้นะ ไอ้ไม้ก็ไม่รู้จะรีบกลับมาทำไมวะกลับมาทำไมตอนนี้
ไม่ แกตะโกนอะไรเสียงดังโวยวายแกมีเรื่องอะไร
ดูนี่สิแม่ผลการเรียนของมายอ่ะเยอะกว่าเทอมก่อนด้วยนะเอาสิ
ไหนมาดูสิ อะไรไม่แกอีกแค่นิดเดียวอ่ะแกทำไมไม่ทำให้มันได้ที่หนึ่งไปเลยล่ะ แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริง
ใช่ไมาย แม่เขาอ่ะอุตส่าห์ส่งแกเรียนมหาลัยแพงๆแกก็ดันทำไม่ได้รู้งี้นะฉันให้แม่ส่งแกเรียนมหาลัยรัฐบาลก็จบแล้ว
นี่พี่นัทแม่ เคยรักมายเคยเห็นใจมาย เคยคิดจะแสดงความยินดีกับมายบ้างไหมอะ มายตั้งใจเรียน มายทำได้ดีขนาดนี้ มีแต่บอกว่าให้มายพยายามขึ้นอีกทำให้ดีกว่านี้สิแค่นี้มันยังไม่ดีพอ มายฟังแต่คำพูดพวกนี้อะมายก็เสียใจเหมือนกันนะมายก็มีหัวใจนะแม่
ไม่ถ้าแกไม่มีหัวใจอ่ะแกก็ตายไปแล้วละสิ
ใช่ไมายทำไมแกเนี่ยมันโง่โง่เง่าอย่างนี้เนี่ยฮะ แล้วก็เลิกร้องไห้ได้แล้วไม่ต้องมาทำตัวสำออยแบบนี้ แล้วก็ไปซักผ้าให้ฉันด้วย ผ้าฉันเต็มตะกร้าไปหมดแล้ว <laughs> แกนี่นะต้องให้ฉันคอยสั่งตลอดเลย
พี่นัทนี่มายเป็นน้องนะ มายไม่ใช่คนใช้ของพี่นะ
ไม่ นัทเขาเป็นพี่แกนะแกก็ต้องทำให้พี่สิหรือว่าแกไม่รักพี่แกหรือไง
ความรักมันเกี่ยวอะไรกับซักผ้าให้อ่ะ รักอย่างนั้นเหรอแล้วแม่เคยรักมายบ้างไหมล่ะ ก็เป็นกันแบบนี้ตลอดนั่นแหละ เดี๋ยวมายไปซักให้ก็ได้เฮ้ย
นัดไม่ต้องคิดมากนะลูกถ้ายีมายอ่ะมันดื้อกับแกแม่จะตัดมันออกจากมรดกเลย
จริงเหรอครับแม่แม่เอาชื่อมันออกเลยนะเพราะตอนที่แม่ไม่อยู่อ่ะไอ้มายนะมันทั้งด่าทั้งว่านะมันไม่เคารพนัทเลยแม่
จริงเหรอนัดนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะเรียกทนายมาและแม่จะยกทุกอย่างให้นัดคนเดียวเลย เรียบร้อยแล้วนะคุณทนาย
เรียบร้อยแล้วครับคุณนิด สมบัติทุกอย่างตกเป็นของลูกคนโตแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
แม่ครับเมื่อกี้คุณทนายมาเนี่ยครับอย่าบอกนะว่าแม่ยกทุกอย่างให้นัทหมดแล้วอะ
นี่ไงเอกสารแม่ยกทุกอย่างให้นัดหมดแล้วนะและอีกหน่อยอ่ะนัดต้องดูแลแม่ด้วยนะ
ได้สิครับแม่แต่นัทจะเป็นคนคอยดูแลแม่เองนะครับ แล้วนี่แม่อยู่น้ำไหมครับวันนั้นน้ำไม่กิน
แหมนัดลูกนัดเนี่ยรู้ใจแม่จริงๆนะลูก
แม่ครับต่อไปเนี้ยแม่ก็จะได้ไม่ทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วนะครับ นัทจะเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างของแม่เองแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ <laughs> อ่ะน้ำครับแม่
จ้ะลูก โอ้ย นัด ทำไมแม่ปวดหัวมากขนาดนี้อะลูก โอ้ย โอ้ย
แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอะครับ
แม่หายใจไม่ออกด้วยนะลูก
แม่งั้นเดี๋ยวนะไปเรียกคนมาช่วยนะแม่นะ
นัดลูก
แม่ ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวมายจะดูแลแม่เองแม่อดทนหน่อยนะ โชคดีนะเนี่ยที่วันนั้นอ่ะมายเข้ามาเห็นแม่ทันไม่อย่างนั้นแม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ มายไม่เข้าใจเลยอ่ะในร่างกายแม่มันไปมีสารเคมีตกค้างได้ยังไงแม่ไปกินอะไรหรือใครเอาอะไรให้แม่กิน
ไม่ทำไมแกไม่ปล่อยให้แม่แต่ตายไปวะฮะจะให้แม่อยู่เป็นภาระเราทำไม แล้วแกนี่ก็เสือกไม่เข้าเรื่องพาแม่ไปโรงพยาบาลทำไมฮะ
นี่พี่พูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่าพี่เป็นคนตั้งใจจะทำร้ายแม่ใช่ไหมพูดออกมาสิพูดออกมาว่าตัวเองเป็นคนทำ
เออฉันนี่เองแหละที่เป็นคนทำให้แม่เป็นแบบนี้ แกรู้ไหมฉันอุตส่าห์วางยาแม่ให้แม่กินทุกวันกะให้แม่หน้ามืดตกบันไดลงมาตายเอง แต่แม่เขาก็นันดวงดีเพราะมีลูกอย่างแกมาคอยขวางทางตลอด ไม่งั้นนะแม่เขาก็ได้ไปสบายตั้งแต่วันที่เขายกทุกอย่างให้ฉันแล้ว แล้วส่วนแกนะก็เป็นลูกที่ประเสริฐประเสริฐ เขาไม่เคยรักแกเลยไม่เคยสนใจแลแกเลย แต่แกเนี่ยกลับมาคอยดูแลช่วยเหลือเขาตลอดเวลา เอาแบบนี้ไหมมายเดี๋ยวฉันจะแบ่งเงินให้แต่แกเป็นคนจัดการแม่ซะ
นี่แม่เขาเป็นแม่แท้ๆของพี่นะแม่เขาเป็นคนคลอดพี่พี่เกิดมาแล้วก็เลี้ยงมาจนโตจนถึงทุกวันนี้ พี่กลับคิดที่จะทำลายแม่ตัวเองแบบนี้เนี่ยนะ พี่นี่มันไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่แล้วจิตใจทำด้วยอะไรกันแน่ คนอย่างพี่นี่มัน ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าพี่แล้วยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานซะอีก โชคดีนะ ที่วันนี้เนี่ยเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้มายจะได้รู้ความจริงสักทีว่าพี่เป็นคนแบบนี้ไม่งั้นคนต่อไปที่ต้องโดนแบบแม่อาจจะเป็นมายก็ได้ ฮัลโหลคุณตำรวจคะได้ยินทุกอย่างแล้วนะคะหลักฐานชัดเจน พี่ของมายเป็นคนทำร้ายแม่เอาตัวมันไปเลยค่ะ
นี่มึงกล้าแจ้งตำรวจจับกูเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
แม่ แม่คะ แม่ไม่ต้องเสียใจไปนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลยังไงพี่นัทมันก็ต้องโดนจับหลักฐานแน่นขนาดนี้เนี่ย หนีให้ตายยังไงก็หนีไม่รอดหรอก แล้วต่อไปเนี้ยแม่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไรมายจะเป็นคนดูแลแม่เอง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาแม่จะทำไม่ดีกับมาย แต่มายก็ไม่เคยโกรธแม่นะคะ มายรู้ว่า แม่ทำไปก็เพราะว่าแม่รักมาย มายเองก็รักแม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องเป็นคนทำเหมือนกัน แม่ก็ไปทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จ้ะจ้ะ ทำแล้วจ้ะ
เอาเป็นว่า มายจะขึ้นไปบนบ้าน แล้วถ้าเกิดมายลงมาเนี่ย งานบ้านทุกอย่างต้องเสร็จ เข้าใจไหมคะ ทุกคน คุณอาจไม่เชื่อ ว่าฉันสามารถย้อนเวลากลับมาเพื่อแก้ไขอดีตอีกครั้งได้ การกลับมาครั้งนี้ ฉันจะมาแก้แค้นสามี แล้วก็แม่สามีของฉัน
กินเยอะๆนะลูกนะ
อืม ขอบคุณครับ
ก่อนที่เมียแกนะจะกลับมาก่อน
ชีวิตฉันที่ผ่านมา โดนแม่สามีครอบงำให้ฉันกลายเป็นแม่บ้านที่ถูกแม่สามีรังแก
นี่ยายไม ทำไมแกไม่ซักผ้าฮะนี่มันเป็นหน้าที่ของลูกสะใภ้ต้องทำป่ะทำไมแกไม่ซักรีบไปซักเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ไม้ แม่พี่พูดอะไรก็ทำไปเถอะนะ จะมายืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะไปนู่นไปเอาผ้าไปซักไป รำคาญคนจะกินข้าวเนี่ย
นี่ยายลูกสะใภ้ถ้าเกิดว่าแกอยากจะกินข้าวเร็วๆแล้วก็เร่งๆมือเข้าซักเร็วๆ
ค่ะค่ะ เพื่อตัวฉันเองในอนาคต ฉันจะไม่ยอมอ่อนแออีกต่อไป ฉันจะสู้
นี่ยายไมแกไม่เห็นยังไงว่าลูกชายฉันนั่งกินข้าวอยู่นี่รีบไปตักน้ำให้เขาเดี๋ยวนี้
เอามาพี่ขอเป็นน้ำมันเย็นนะแล้วก็ใส่น้ำแข็งมาด้วยก็ได้
ตาเถนยายไม้แกทำอะไรของแกน่ะ
โอ๊ย
จะทำอะไรอีกล่ะ ทำไม ทำบ้าอะไรงั้นเหรอ หรือว่าแม่อยากโดนอีกคนนึงคะ
นางไม้แกเป็นบ้าไปแล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้น กินข้าวไป จะกินอยู่ไหมข้าวอ่ะ
คุณ
โอ๊ยโอ๊ย
มือกับขาเนี่ยไม่มีเองเลยฮะ จะต้องใช้ให้คนอื่นไปเอาน้ำให้เนี่ยฮะ
โอ้ รู้แล้วครับเดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้ โอ๊ย
กินเข้าไปเลยแม่ เฮ้ย นี่พี่ ใครใช้ให้พี่ทิ้งเสื้อผ้าเกลื่อนกลาดแบบนี้เนี่ย พี่รีบไปซักเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่มีสิทธิ์มานั่งโซฟาเข้าใจไหม
ครับครับเข้าใจแล้ว
<laughs> โหยพี่ป๊อปสวยมากเลยอะมาอยากได้อะซื้อให้มาหน่อยนะ
ไม่แม่จะซื้อไปทำไมอ่ะ ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ นี่ ไม่เสียเวลาเกินไปละเอาเวลาเนี้ยกลับบ้านไปทำข้าวให้พี่กินดีกว่า ไป อะไรอะไม้นี่ปานมาทำพี่ทำไมเนี่ย พี่ไม่ถามมันก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ เดี๋ยวพวกงานบ้านพี่ทำให้ด้วยเลย
นี่ หน้าที่งานบ้านงานเรือนมันเป็นหน้าที่ของลูกผู้หญิงปะแล้วมันก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยฟูนันทราวดีสุโขทัยอยุธยาจนมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยซ้ำ
หรอคะแม่ แม่เองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแม่ก็ทำงานบ้านสิคะรีบช่วยลูกชายคนดีของแม่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่ยายมายฉันเป็นแม่ผัวแกนะแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนกำหนดอ่ะ
มายเองก็เป็นสะใภ้ของแม่เป็นภรรยาของพี่ป๊อปและอีกหน่อยเดี๋ยวมายก็มีหลานมายก็จะเป็นแม่ของหลานของแม่เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องเป็นคนทำเหมือนกันแม่ก็ไปทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จ้ะจ้ะ ทำแล้วจ้ะ
เอาเป็นว่า มายจะขึ้นไปบนบ้าน แล้วถ้าเกิดมายลงมาเนี่ยงานบ้านทุกอย่างต้องเสร็จเข้าใจไหมคะทุกคน
จ้ะจ้ะ
เฮ้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่ ยายไม้
ไม้ ไม้ ไม้
ไม่ ยายไม้
ไม้ ไม้ ไม้
ยายไม้ ยายไม้
ไม้
ยายไม้
ไม้ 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 ไม้
เห็นหรือยังป๊อปว่าเมียแกนะมันแค่แกล้งไงเพราะมันไม่อยากทำงานบ้าน
แม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้งานไม้หนักเกินไปจนไม้เขาเป็นลมไปเหรอแม่
นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย แต่ยังไง จิตใต้สำนึกก็ต้องการให้ฉันสู้แล้วเรียกฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพื่อสู้กับแม่สามี ถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันต้องลุกขึ้นสู้แล้วคุณล่ะสู้เพื่อตัวคุณเองหรือยัง